เรื่องที่4นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือโครงการคนละครึ่งเฟส4นะครับ กระทรวงการคลังนำเสนอในที่ประชุมครม.นะครับเห็นชอบโครงการคนละครึ่งเฟส4เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ โดยคาดการณ์ว่าจะเริ่มโครงการในเดือนมีนาคม 2565 ถึงเดือนเมษายนนะครับ 2565 เป็นระยะเวลา 2 เดือน เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับรักษากำลังซื้อ และทำให้ เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ
อ้าวข่าวด่วนนะครับครม.ตอนนี้อนุมัติคนละครึ่งเฟส4แล้วนะครับถามว่าเริ่มเมื่อไหร่เริ่มมีนาคมปี 2565 จนถึงเมษายนปี 2565 2 เดือนด้วยกันนะครับแต่ถามว่าให้วงเงินเท่าไหร่สมัครอะไรยังไงเดี๋ยวรอกระทรวงการคลังเขาบอกรายละเอียดนะครับแต่เบื้องต้นแจ้งข่าวดีมนุษย์คนละครึ่งกันก่อนครับ